ชื่อนายน้อย
ลองมาอุ้ม
มันเบรกมาแต่โค้ง
สิไปส่งไสนี่ครับน้ำกลั่น
สิกลับบ้าน
ขอนแก่นบ่ครับ เอามาแต่ส่งร้อยเอ็ด
ส่งแต่ร้อยเอ็ดกลับมา
เอา
หลับ มึงบ่ได้หลับ
มันเทิงฝนตกพร้อมติ ครึ่งใด
มันมองบ่เห็นปานใดนั่น
ฝนตกหนักได้บ่ครับตอน
ตอนนั้นก็บ่หนักปานใดครับ
บ่หนัก มันเริ่ม
บ่หนักแล้ว มันเย็นแล้ว ตอนไกลไปเห็นแล้ว ที่เราง่วง